สวัสดีครับ ผมฉัตรชัย นาคอนุรักษ์ ฉัตรชัยเชลนั่น กกแซ่ตั้ง เป็นคนไทยเชื้อสายจีน เกิดพิจิตร โตนครสวรรค์ บางคนเรียกผมว่ามังกรนครสวรรค์ โอ้ให้เกียรติสูงไป บางคนก็เรียกเราซื้อเพราะอายุได้เจ็ดสิบ พี่น้องคนไทยทุกท่าน วันนี้เหตุการณ์มันเป็นวิปริตทางการเมืองนะผู้นำมันจิตตก นักปราชญ์ก็ยังใช้ไม่ได้ คุณบวรศักดิ์คุณจะแก้กฎหมายอะไรคุณจะต่ออายุเป็นข้าราชการเป็นเจ็ดสิบโยนหินถามมาเป็นหกสิบห้าเพราะคุณจัดตั้งไว้เรียบร้อยเลยใช่ไหม และคุณก็ยึดครองอำนาจรัฐ คุณนี่มันใช้ไม่ได้ เมืองนอกเขาห้าสิบห้าแล้ว เพราะว่า ตอนนี้อยู่ไม่ถึงหกสิบก็ตายกันหมดแล้วมา มาเยอะ ข้าราชการบ้านผมนายอำเภออดีตนายอำเภอบึงเกษียณตาย นะครับ ผู้กำกับอำเภอตากฟ้านายตำรวจก็ย้ายไปตาคีตาย งั้นคุณน่าน่าจะตายไม่น่าอยู่ อยู่ไปก็เปลืองข้าวสุกเปลืองเงินภาษีราษฎร และฝากถึงเจ้านายคุณ ไอ้หนูอนุทิน คุณเนี่ย ไม่มีสัมมาคารวะไม่มีมารยาททางการเมือง ไปจัดตั้ง ฮะโกอะไรก็ไม่รู้ผมไม่รู้จัก แต่เขาไม่ชอบกับไอ้สาธิต ก็เลย เคยอยู่ได้ดิบได้ดีเพราะพรรคประชาธิปัตย์ ไม่เกรงใจในหัวชวนพี่ชวน ก็เป็นคนจีนแซ่หลีชวนนึงหลีกภัยแต่มึงเป็นใครมึงไม่ยอมหลีกไปเปิดตัวแต่งเครื่องกากสีกากีเปิดตัวเธอจะปักธง พี่ใจน้องชาวจังหวัดตรังคุณจะเกลียดคุณชวนยังไงก็ช่างครับคุณต้องเอาไว้ครับคุณชวนนี่ทำให้คนจังหวัด ในประเทศไทยรู้จักจังหวัดตรังนะครับยังไงก็ดีกว่าคุณอนุทินร้อยเท่าพันทวี คุณจะเกลียดใครก็ไม่เป็นไร พี่ชวนต้องเอาไว้ถือว่าเป็น บุคลากรสำคัญทางใต้ นะครับ ไม่มีประวัติด่างพร้อย ฉะนั้น ผมอยากให้พี่ชวนลงเขตชนไปเลยครับจะให้วัดกันไปเลยระหว่างโกเฮียอะไรก็ไม่รู้กับพี่ชวนให้คนใต้ตัดสินใจเลยครับตัดสินใจในทางการเมืองวาระให้มันสอบตกครั้งสุดท้ายของชีวิตก็เอาให้มันรู้ไปว่าคนใต้ซื้อได้ไม่ได้นะครับถ้าคนใต้ซื้อได้ประเทศไทยก็จบสมัยทักษิณรวยกว่าอนุทินเยอะแยะ อ่ะยังทำอะไร พี่ชวนผมไม่ได้วันนี้เกิดอะไรขึ้นสำหรับคนใต้ ฮะฝากไว้ให้กับพี่น้องชาวใต้ด้วยครับนะโดยเฉพาะสุราษฎร์ธานีเมืองคนดีอ่ะแย่งกันเอาเงินไอ้หนูมั่งเงินไอ้ ไอ้ ฮะไอ้ มันคือแป้ง เฮ้ยคุณเอาได้ครับเงินนะคุณรับเงินมาคุณอย่าไปเลือก นะ อย่างน้อย คุณก็ต้องเกรงใจวัชระเพชรทองผมนะครับน้องผมจบรามคำแหง ฝากพี่น้องคนใต้ด้วยสุราษฎร์ธานี ผมจริงๆจะไปช่วยทางใต้ แต่เนื่องจากพระอาจารย์ผมห้ามไปบอกว่าพายุมันเข้าเดี๋ยวมันกระเด็นกระหล่มน้ำทลายไม่รู้พายุกำลังเข้านะครับอาจจะติดเกาะนะครับ ฝากไว้ด้วยเพราะว่าเมืองไทยวันนี้น่ากลัวมากครับเพราะมันเกิดอาเพศ คนมันยังว่า คนไม่ดีปกครองบ้านปกเมืองพระสยามเทวาธิราชมีจริงคือไฟไหม้ทุกวันนะครับนี่เดี๋ยวพายุกำลังบอกวันนี้ตกหนักเลยครับผมอยู่ชลบุรีจะเดินทางตกทั้งคืนน้ำก็ท่วมนะ โชคดีครับฝากข้อคิดไว้ว่าไอ้หนูมึงใช้ไม่ได้ภาษาจีนแต้จิ๋วบอกบอโตบอถอยไม่มีสัมมาคารวะฮะ ฮะเหยียดหยามพี่ชวนผมฮะ ไปเปิดที่ทำการพรรคนะไอ้นั่นก็ใช้ไม่ได้โกยอะไรก็ไม่รู้นะ เป็นเกียรติตาทิ้งก็เรื่องของมึงนะแต่เรื่องของชาติสำคัญกว่าครับโชคดีครับ